สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้นำเสนอ MSX สีขาวจดทะเบียนปี 59 สวยๆเลยครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ วันนี้ไมล์อยู่ที่ 16,259 คันนี้ตัดท่อพักแล้วนะครับ เสียงไม่ดังมาก นุ่มๆ ยางยิงดอกเล็กอยู่เลย ราคารวมโอนอยู่ที่ 35,000 บาทครับ สามารถสดและผ่อนได้ผ่อนดาวอยู่ที่ 7,900 บาทครับ งวดก็ประมาณ 1,900ผ่อนที่ 18 งวดครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ